MG HS และ Mazda CX-5 โดย KIA ระบุไว้ว่าการดีไซน์ของรถจะแตกต่างกับรถ CSUV ทั่วๆไปอย่างแน่นอน ทั้งเส้นสายภายนอกและการดีไซน์ภายใน ที่จะมาพร้อมกับจอ Infotainment ขนาด 21 นิ้ว ที่จะปรากฏอยู่ตรงตำแหน่ง ขึ้นมาอีก 11 รุ่นนะครับ ซึ่งจะเกิดในปี 2025 อีกด้วย หากใครเป็นสาวกค่ายรถยนต์จากเกาหลีใต้ ต้องเตรียมจับตากันดูเลยทีเดียวนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไม่อยากพลาด